ครับ สวัสดีครับ นะครับ วันนี้ผมจะมา บอกว่าเราจะไปสมัครงานที่ไหนนะครับ ถึงจะได้เงินเดือนสตาร์ท 30,000 40,000 เนาะ นะครับสำหรับ วิศวกรทุกท่านนะครับ อันนี้ผมจะอ้างอิงจากตัวผมเองเนาะผมก็ อยู่บริษัทนี้มาก็ประมาณสัก 4-5 ปีแล้วล่ะ นะครับ ผมสตาร์ทที่ 40,000 ว่าทำไม นะครับเขาถึง กล้าจ้างผมสตาร์ท 40,000 ผมทำอะไรเป็นบ้างนะครับ ครับก็มาดูกันเลยว่าวันๆผมทำอะไรนะฮะ ก็หลักๆก็คือที่ผมต้องมีก็คือ นี่ครับผมว่าน่าจะเป็นโปรแกรมพื้นฐานนะครับของ วิศวกรทั่วไปเนาะ AutoCAD นะครับเวอร์ชันอะไรก็ได้นะครับ ที่มันสามารถเขียนแก้ไขงาน ทำแบบ ขึ้นมาทำ shop ได้และทุกคนต้องเป็นนะครับวิศวกรทุกคนต้องเป็น นะครับถ้าอยากได้เงินเดือนเยอะๆนะครับ ทุกคนต้องพยายามฝึกปรือให้ชำนาญเนาะ สามารถ สร้างแบบขึ้นมาใหม่ได้ แก้ไขได้ นะครับ สามารถ ขยายแบบนะครับให้หน้างานเข้าใจได้นะทุกคนต้องเป็นวิศวกรทุกคนต้องเป็นนะครับนี่คือโปรแกรม แรกที่ผมต้อง ใช้ทุกวันนะครับ ส่วนโปรแกรมที่2ก็คือ ตัวนี้เป็นโปรแกรม 3D เนาะ ทุกคนน่าจะรู้นะครับผมว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่ นะครับมันเป็นโปรแกรม สำหรับผมก็ใช้ก็ไม่ทุกวันครับแต่ก็ ทุกคนต้องเป็นนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมจะใช้ก็ต่อเมื่อ ผมไป นำเสนองานนะครับเพราะว่า owner ส่วนมากก็ เป็นเจ้าของบ้านเนาะเจ้าของบ้านเจ้าของตึกเจ้าของอาคารนะครับบางทีเขาอาจจะไม่รู้เรื่องแบบเรื่องอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นภาพ 3D นะครับเป็นสิ่งที่จะทำให้เขาเข้าใจง่ายที่สุดนะเพราะเราก็จะสรุปเรื่องได้ง่ายมากขึ้น นะครับทุกคนต้องมีติดตัว แต่ก็ต้องเป็นนะครับฝึกปรือให้ชำนาญนะครับ ส่วนผมก็ได้ใช้ค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องแก้ไขงานอะไรพวกนี้ฮะบางทีเรา บางทีในแบบเราเป็น 2D AutoCAD ใช่ไหม แต่ทีนี้จริงๆแล้วมันจะออกมาแบบไหนเราต้องทำให้เขาดูเรื่องแก้ไขงานก็เหมือนกันบางทีพนักงานติดตั้งส่วนนี้ไม่เป็น มันจะอยู่ยังไงแบบไหนเราก็ทำ 3D ให้เขาดูมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ นี่ก็คือโปรแกรมที่2ที่ผม ใช้อยู่นะครับแล้วก็ ต่อมาหลักๆก็คือ นี่เลยครับ Excel Word Excel นะครับ ที่ผมใช้ประจำก็คือ Excel นะครับ ผมจะ ใช้เก็บข้อมูลพนักงานรายชื่อพนักงานนะครับ ใส่รายชื่อใส่รูป เข้าไปนะครับ แล้วก็ ส่วน Word นะครับ ผมก็จะทำรายงานหรือว่าทำเป็น ใส่รูปก็คล้ายๆ Excel นะครับ แต่ว่า มันจะแตกต่างกัน ที่ หน้าต่างหน้าตามากกว่า เนาะมันก็สามารถใส่แผนงานใส่อะไรเข้าไปได้ นะครับ ส่วน PowerPoint ที่ผมต้องใช้ประจำก็คือ โทษทีที่ผมต้องใช้ที่ผมต้องเป็นก็คือ ผมจะใช้ทุกวันศุกร์นะครับ เพราะว่าผมมี present ความคืบหน้าของงานนะครับ ในที่ประชุมทุกวันศุกร์นะครับ สิ่งที่ผมต้องทำ ครับส่วน อีกโปรแกรมหนึ่งที่ขาดไม่ได้ที่ ต้อง ใช้หลักๆก็คือ Microsoft Project นะครับ Project ที่เราจะเริ่มงานครั้งแรกนะครับ เราต้องใช้ Microsoft Project เป็นตัววางแผนงาน เพราะว่า อะไรรู้ไหมครับ เพราะมัน เป็นตัวบ่งชี้ ตัวที่จะให้เราวางแผนครั้งแรกในการเชื่อมโยงงานจากงานนั้นถึงงานนั้นนะครับ อันนี้เป็นไฟล์ที่ติดกับโปรแกรมมานะฮะ ซึ่งรายละเอียดเราลงแผนงานเราจะทำอะไรตรงนั้นนะครับ มันก็จะ จำนวน จากงานนั้นถึงงานนี้ถึงจะเริ่มงานนี้ได้นะครับ มีวันหยุดกี่วันนะครับ นี่คือโปรแกรมที่ ผมต้องทำนะครับ แล้วก็ กลับมาที่ Excel อีกรอบแล้วกันนะครับ เพราะว่า มันเป็น สิ่งที่วิศวกรทุกคนต้องทำนะครับ และผมก็ได้ใช้อยู่ ก็คือนี่ นะครับ เส้น S curve การทำแผนงานก็คือ นอกจาก Microsoft Project แล้วเนี่ย เมื่อเราได้งานมาแล้วเราต้องมาขยายแผนโดยละเอียดนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราจะนำเสนอในที่ประชุมก็คือ เส้นกราฟก็คือเส้น S curve ตัวนี้นะฮะ สีน้ำเงินนะครับเป็นตัวแผนหลักของเรา แผนหลักที่เราวางไว้ นะครับ จบที่ 100% วันที่เรากำหนดที่เราเสร็จงาน ส่วนเส้นล่างก็คือเส้น actual ก็คือเป็น ผลงานณปัจจุบันที่เราได้ทำ นะครับ ตัวนี้สำคัญมากนะครับสำหรับผมนะครับ เอาเขาผมจะ เข้า present ในที่ประชุมก็คือเราจะเบิกจ่าย ได้ก็ต่อเมื่อเส้น actual เขาส่วนมากในที่ประชุมเขาจะสรุปตามเส้น actual เรา สมมติว่าแผนงานเราอยู่ที่ 60% ประมาณนี้ แต่ว่า Actual เรามาอยู่ที่ 50% นะครับ พอเราเบิกจ่ายเปอร์เซ็นต์งานตามเปอร์เซ็นต์งานในแต่ละเดือนเขาก็จะ สรุปให้เราแค่ 50% ตามเส้น Actual เราคือเส้นนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะไปตามแผนงานจริงเรานะครับ เปอร์เซ็นต์ข้างล่างก็จะมาจาก ตัวเลขข้างล่างก็จะมาจากตัวเลขหน้างานจริงเรานะครับ เราไม่สามารถที่จะ โกหกเขาได้นะครับ เพราะว่าเขาก็มีวิศวกรตรวจสอบหน้างานอยู่ คือถ้าเราทำงานเส้น Actual เรา ได้เปอร์เซ็นต์เท่ากับแผน เราก็สามารถเบิกได้เท่ากับแผน เพราะว่าทุกอย่างจะสรุปในที่ประชุมนะครับ เพราะว่าในที่ประชุมผู้หลักผู้ใหญ่จะเยอะเนาะ ก็จะสรุปได้ง่ายในการเบิกจ่ายนะครับ อันนี้เป็นโปรแกรม Excel นะครับ ที่เราต้องฝึกปรือนะครับในส่วนของ S curve ตัวนี้นะครับ ก็สูตรใส่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวว่างๆผมมาทำให้ดูแล้วกัน หรือว่าผมก็เห็นหลาย คลิปอยู่นะ ที่เขาทำลงให้ดูก็เยอะก็ลองศึกษากันดู นะครับ นี่สิ่งที่ผมต้องทำ นะครับ แล้วก็ อีกโปรแกรมที่ เราต้องมีติดเครื่องก็มีพวกนี้ครับมีพยายาม ติดเครื่องก็ไม่ว่าจะเป็นพวกโปรแกรม PDF นะครับโปรแกรมแต่งรูปอะไรต่างๆ นี่ก็เป็นโปรแกรมทั่วไปที่ทุกคนสามารถหาเพิ่มได้ นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผม หน้าที่ผมที่ผมต้องทำก็คือ เอาเป็นว่าณปัจจุบันดีกว่านะครับ ที่ผมเข้ามาเนี่ยที่ ผมได้ทำแล้วนอกจากใช้โปรแกรมพวกนี้แล้วก็คือ ผมต้องออกบางครั้งผมต้องออก ไป TOR งาน TOR งานก็คือทาง Owner นะครับ ให้ไป TOR งานว่าเขามีโครงการนี้จะขึ้น เราก็ไปดูเขาก็นัดประชุมหลายๆบริษัทนะครับ ไม่ใช่บริษัทเราบริษัทเดียว นะครับทัศนคติของเราก็คือเราต้อง มองรูปให้เป็นมองรูปให้ขาดนะครับว่า งานตัวนี้ มัน อาจจะทำให้เรามีกำไรหรือว่าขาดทุนมันขึ้นอยู่กับเราวางแผน ครับ ตัวนี้ผมก็ต้องไป แล้วก็หน้าที่ของผมก็คือมีรายงานประชุมทุกสัปดาห์ พวก รายงานประชุม ตอน present นะครับ เราจะใช้ PowerPoint ในการ present หรือว่าประกอบกับ หลายๆอย่างมันเป็น Excel พวกนี้ใช้เหมือนกันนะครับ คือผมต้อง มีประชุมทุกสัปดาห์นะครับนี่คือสิ่งที่ผมต้องทำแล้วก็บางครั้งบางทีเนี่ยผมก็ต้องออกหน้างานเนาะเพราะว่าบางทีโฟร์แมน ไม่พอ นะครับออกหน้างาน พาคนงานหาลายอย่างโปรเจกต์เปิดใหม่อย่างนี้นะครับ เราต้องนำทางเข้าไป ว่า ควรเริ่มต้นอะไรยังไงวาง grid line layout ตรงไหนนะครับ สิ่งที่เราต้องเป็นพื้นฐานอย่างน้อยนะครับ เราต้องเซตกล้องระดับเป็นกล้องลายเป็นก็คือกล้องลายในนี้ก็คือวางฉากวางมุม นะครับ จุด baseline ว่างั้นเถอะ มันถึงจะเริ่มต้นการทำในการทำงานได้ นอกนั้นก็ โฟร์แมนให้โฟร์แมนเขานำหน้าไปสิ่งที่เรา ต้องทำก็คือจริงๆแล้วเกือบทุกผมทำเกือบเท่าโฟร์แมนนะฮะหน้างานจริงๆ เพราะว่าบริษัทผมโฟร์แมนน้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โปรแกรมที่ผมไล่มาที่ทุกคนต้อง ผมอยากให้ทุกคนฝึกปรือให้เป็นนะครับ เพราะว่าบางครั้งบางทีเราไปสมัครงานเนาะ เราตั้งเงินเดือนเท่านี้แล้วเราทำไม่ได้เหมือนที่เขาคาดหวังไว้ คือหลักๆที่ผมไล่มาเนี่ยใช้ทั้งหมดนะครับใช้หมดเลย นะครับ ต้องใช้ทั้งหมดเลยทุกคนต้องเป็นต้องเรียนรู้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนเรียนรู้ฝึกปรือในช่วงโควิดเนาะอยู่บ้านเฉยๆก็ นั่นแหละ เปิดคอมขึ้นมา เรียนรู้กันไปนะครับ แล้วก็ ผลสำเร็จนะครับ มันก็จะตามมานะครับ ผม จบไม่สูงครับ ผม บอกได้เลยว่าความรู้ผมไม่ถึงปริญญาตรีนะครับ ผมมาจากประสบการณ์นะครับ ก็อยากจะเอาประสบการณ์มาแชร์ ประสบการณ์ในการทำงานและถึงณปัจจุบันว่าผมทำอะไรมั่งในขณะเงินเดือน 40,000 เนาะ ก็ ฝากไว้ นะครับ ให้ทุกคน ฝึกปรือแล้วกัน นะครับ มีดดาบนะครับ มันจะฝ่าฟันอุปสรรค ขวากหนามไปได้ตลอดรอดฝั่ง มันก็ต้องคมมีคมนะครับ เหมือนคนเรานี่แหละ ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้น้องๆนะครับ ทุกคนนะครับ ฝึกปรือตัวเองนะครับ แล้วก็ตั้งใจนะครับในการทำงานที่เรารักนะครับ งานมันจะสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อเรารักในงานนั้นๆนะครับ ฝึกให้เป็นแล้วก็ชำนาญนะครับ ผลสำเร็จมันก็จะได้ตามที่เราต้องการนะครับ เราสมัครงานตั้งเงินเดือนไปเท่าไหร่ มันก็จะได้เท่านั้นนะฮะ ก็ฝากไว้เท่านี้ ขอบคุณครับ